เอาละค่ะขณะนี้เรากำลังกลับจากไนท์บาซาร์ ด้วย
ด้วยตกตก
Tuk Tuk ตอนมาเรามาด้วยรถแดง ตอนกลับเราจะกลับด้วยรถ Tuk Tuk มีโชเฟอร์ มีชนชั้นล่าง
มา100ต่อ80 ตอนแรกจะต่อสัก
มา100
คนเป็นผู้นำ
50 กลัวเขาด่า
อีกนิดสิ
จัดไปกลัวเขาด่า
คือขอให้รถสักนิดสักหน่อยก็จะมีความสุข
ใช่ เดี๋ยวมีความสุขมาก
แต่ที่ผ่านมาที่ขอต่อนี้ไม่นิดหน่อยนะ
ไม่นิดหน่อยนะจาก 600เหลือ 48
ตุ๊ น้ำบอกว่า ต้องเอาส่วนที่ตูลดมาเป็นส่วนต่างของเราด้วยนะที่ตูทำการต่อไปอ่ะ
ที่ตู้นับเพราะว่ามันเป็นของเรานะที่ได้ส่วนลดไปน่ะ
เออ เออ
น้องปุ้มคะอาการเป็นไงคะ
ครับ
ไหวไหมลูก
ไว้ครับ
เหงื่อแตกซิกซิกซิก
ง่วงด้วยครับ
ง่วง
ง่วง
งั้นงี้วันนี้ก็เล่นไพ่ไม่ได้สิคะ
ไร
เล่นได้ค่ะ
มันคนเดียวกันที่บอกง่วงหรือเปล่า สามารถเล่นไพ่ได้ไหมคะ
ไม่มันเป็นงึกงักงัก
เล่นได้ค่ะ เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน แป๊บหนึ่ง
โอ้โห บรรยากาศในรถสามล้อของเรา
ดูพระราชา
สุดๆเสด็จท่าน
ที่นั่งพระราชา
พระราชาหันมานี่หน่อย
พระราชา
เสด็จท่านจะไม่ไหวแล้วค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะเราไปที่ไหนนะโรงแรมอะไรนะ
ภูคำ
เชียงใหม่ภู
เชียงใหม่ภูคำ
คำ